เคาะจานข้าวไปเรื่อยๆครับไม่ต้องหยุดนะครับเคาะเรื่อยๆเลยครับมีผมเลยครับเราจ้องกระจกไปเรื่อยๆครับผมสัก 1 นาทีครับ
โอ้ย ทีม
เรามาเล่นซ่อนแอบกัน เดี๋ยวเราเป็นคนหาเธอเป็นคนซ่อนนะ เราจะหานะ ออกมาให้จับได้ดี จ๊ะเอ๋
ช่วยออกมาหน่อยครับไม่แน่จริงนี่หว่า ออกมาเด้อกูอยากเจอเนี่ย
<coughs> ถึงคิวคุณจนได้นะคุณมาร์ค
สวัสดีครับ
เป็นบรรยากาศไงบ้างครับตอนนี้
เย็นเจี๊ยบ
ของคุณมาร์กนะครับ
ครับ
จุดธูปครับ1ดอก
ครับ โอ้ลมแรง
ก่อนหน้านี้ลมไม่แรงเหรอฮะ
แรงครับ ผมบอกบรรยากาศให้
หยุดไปยังนะ
สุดละ
เดินรอบๆประตูครับพร้อมพูดท้าทายครับสไตล์ของคุณมาร์คที่คุณมาร์คเป็นคนไม่เชื่อครับเอาเลยครับรอบๆประตูวนทั้งหมดนะครับพูดเลยครับ
วนพูดเลยครับสวัสดีครับ คุณผี ออกมาให้ผมเห็นหน่อย หรือทำอะไรตกก็ได้ ผมอยากเจอครับ รอบๆเลยไหม
รอบๆเน้นตรงฝั่งขวาค่ะ
ไปหาทางน็อตครับทางหลังเก้าอี้ทางหลังมุมห้องครับเราพูดเลยครับ
มุมห้องอ่ะ
สวัสดีครับ ถ้ามีจริงช่วยทำอะไรให้มันตกหน่อยได้ไหมครับ
เดินเรื่อยๆพูดท้ายเรื่อยๆครับรอบๆนะครับหนักหนักหนักกว่านี้ก็ได้ครับ
สวัสดีครับ ช่วยออกมาหน่อยครับ
ไปทางโต๊ะพี่ออมบ้างครับถึงทางเควินครับทางหลังพี่บี้ไปเลยครับโต๊ะ
สวัสดีครับ ออกมาหาผมหน่อย
พูดไปว่าไม่แน่จริงไม่มีจริงนี่หว่า
ไม่แน่จริงนี่หว่า อยากเห็นของตกครับ ไม่มีอะไรครับ
คุณมาร์คครับนั่งอยู่เฉยๆที่โต๊ะนั่นแหละครับ
โอเคแล้วประทูบอะครับ
ปักใส่กระถางไว้ก่อนครับ
มันปักไม่ได้
รอดูเหตุการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ใช่ครับมันปักไม่ได้ครับ
วางไว้ก็ได้ครับ
โอเคครับได้แล้วครับ
แล้วก็นั่งอยู่เฉยๆสัก1 นาทีครับว่าเจอเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าโอเคครับ ตอนนี้เราให้น้องมาร์คนั่งอยู่เฉยๆดูว่าจากที่เขาพูดท้าทายไปเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมเพราะเขาบอกให้มีของตกนะมาดูครับว่าของจะตกไหม คือจะบอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่ใครนะโกก็สัมผัสได้ว่ารุนแรงเหมือนกันอึดอัด
ที่โกสัมผัส แรงอยู่
มาครับหยิบเสื้อขึ้นมาครับ
ครับ
แล้วก็สลับหน้าหลังแล้วสวมครับ
สลับหน้าหลัง มาถึงว่าเอาข้างหน้าไปอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกับหน้าหลัง
ถูกไหมดูในกล้อง
แล้วนอนห้อยหัวครับขึ้นไปนอนบนโต๊ะเลยครับ
นอนหงายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอเคหันหัวไปทิศตะวันตกเนาะ
แบบนี้
รู้สึกอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ครับ
พูดท้าอีกก็ได้ค่ะ
พูดท้าเลยครับ
ออกมาหน่อยครับ ออกมาหน่อยครับ
ลองเหยียบขึ้นมาไม่ต้องห้อยหัวค่ะแต่ว่าแบบมองไปเฉยๆก็พอโอเคจะได้ไม่เมื่อย
แล้วก็พูดท้าทายไปเรื่อยครับของตกมีเสียงซินะครับเชิญครับ
ถ้ามีจริงเอาของให้มันตกหน่อยครับ อะไรก็ได้ครับ
ถามโกว่าเพิ่มเลเวลได้ขนาดไหนบ้างคะ
เพิ่มเลเวลได้ขนาดไหนบ้างครับพี่โก ได้เต็มที่เลยครับ
จัดเลยมา
เอาจริงป่ะ
เอาเลยครับ
ไอ้สัส ออกมาเด้ กูอยากเจอเนี่ย
ไปพูดใกล้ๆมุมโต๊ะน็อตก็ได้ค่ะ
ออกมา แล้วออกมา อย่าให้กูพูดเยอะเดี๋ยวข้างบ้านด่า ไม่มีอะไรเลยครับ
โกกับมาร์คขึ้นมาเลยครับขอบคุณมากครับเคลียร์ครับ คุณมาร์คครับคุณสัมผัสอะไรบ้างครับคุณรุนแรงมากคุณมาร์คอ่ะ
ครับ
เดือดมาก
คุณ
ใจแต่ตอนแรกผมมากลัวเพราะว่าผมจิตผมตกไปตรงของพี่หมูแดงแล้วทีเนี้ย
ของเหตุของพี่หมูแดงของท็อปด้วย
ใช่แล้วทีนี้ผมก็ทำใจแล้วถ้าเจอก็เจอเขาเรียกว่าอะไรวะมันไม่ได้กลัวแล้วก็แต่ก็อยากเจอด้วยแล้วก็ ไม่ลบหลู่ด้วยโอ้ลบหลู่
โอ้ย ไม่ลบหลู่เลย
ไม่เราคืออันนี้คือเราได้ทำการขอไปแล้วว่าเราอยากเจอจริงๆ
อ่าอ่า อ่า
ถ้ามีจริงๆอะไรแบบนี้
แล้วมาฟังฝั่งโกมั่งคืออยากรู้ว่าทำไมถึงบอกมาว่าแบบมันสามารถแบบว่า
ทำได้แรงขนาดนั้น
พูดได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่มันมีพระด้วยพี่เยอะมากๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะอะไรเงี้ยคุ้มครองอะไรเงี้ย
ก็เลยแบบสามารถเล่นได้ค่อนข้างเยอะ
ใช่เล่นได้เยอะ
รู้สึกเป็นไงบ้างฮะจากที่เขาท้าไป
เหมือนเขามาไม่ได้ปะแบบว่าปกติเขาเราเจอแต่แบบข้างนอกแบบเขา
ที่มันได้เห็นก็คือ
เดินไปเดิน
อ๋อพี่หมูแดงอยู่ด้าน
ข้างนอกใช่ไหม
มาอะไรเงี้ยเขาไม่ได้อยู่ข้าง
นอก
เขาแวบๆมาใช่เขาไม่ได้อยู่ข้างในแต่เขาไม่อยู่
ในอ่ะ ใช่
อ๋อมันมีสิ่งที่มันแบบว่าอย่างเช่นตรงน็อตเนี่ยไม่รู้ผมคิดเองเปล่าซึ่งผมพยายามมองมันจะมีมองที่ผมช็อตมองเข้าไปบนแอร์ผมพยายามมององศาของลมว่าแบบว่ามันจะตกที่ตรงไหนซึ่งมันต้องอยู่ตรงกลางแต่ตรงริมน็อตมันมีผ้าม่านอยู่มันมีบ้าง บึบมันก็ตอนที่ผมช็อตสุดท้ายที่ว่าเดินไปแล้วขอแรงขึ้น แต่ผมขนลุกอยู่นะมันถึงว่าตรงนั้นนะทุกส่วนที่เดินไปตรงนั้น
อืม
รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ว่าตรงนั้นจะแบบมีอาการแบบว่าเอ้ยขนลุกขึ้นมาว่ะ
อันนั้นอะเป็นจุดเดียวที่โกรู้สึกแล้วก็บอกว่าอยู่ตรงนั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 02:28 นะทุกคน เป็นเวลาห้องสุดท้ายของเท่ชัยวัฒน์กับห้องพ็อปที่เดือดมากๆทุกคน พวกเราจะทำการย้ายลงไปข้างล่างนะครับ เพราะว่า
นั่นไง
มันอยู่ใกล้กับห้องพ็อปเกินเดี๋ยวมันจะมีความจิตตกหรือน่ากลัวนะครับ เดี๋ยวเราการเปลี่ยนสถานที่กันแป๊บหนึ่งนะครับ เท่ครับ เดี๋ยวนั่งบันไดขั้นแรกรอเลยครับ เดี๋ยวขึ้นมาอีกครับ ขึ้นมาอีก อุ้ยใจเย็นเน่ผมจะให้นั่งไปทีละขั้นช้าๆจนถึงขั้นสุดท้ายนะครับพอถึงขั้นสุดท้ายนะครับแหงนหน้าขึ้นมามองครับว่าเห็นอะไรหรือเปล่านะครับของเท่นะครับนะ
เทลองท่องในใจไปด้วยระหว่างลงทุกขั้นว่าอยากเจออยากเจอ
อยากเจอครับ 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 อยากเจอครับ
แหงนหน้าขึ้นมาดูครับขั้นสุดท้ายแล้วก็แหงนขึ้นมาดูลุกนั่งกับที่ครับแล้วแหงนขึ้นมาดูครับนั่งกับขั้นสุดท้ายครับแล้วแหงนขึ้นมาเลยครับแหงนขึ้นมา
หงายหลังหงายหลัง
หงายหลังขึ้นมาดู เห็นอะไรไหมครับ
เห็นไฟ
รู้สึกอะไรไหมครับตอนที่ดูผ่านอยู่ตอนนี้
รู้สึกตลอดทุกขั้นตั้งแต่ขั้นแรก
ใช่ครับแหงนอีกรอบนึงครับแหงนขึ้นมาดูเลยครับ แล้วพูดว่าอยากเจอครับ
อยากเจอครับอยากเจอครับ
เห็นอะไรไหมครับ
ไม่ครับ
เอางี้ครับเท่ขึ้นมาชั้นกลางครับขึ้นมาชั้นกลางครับ
ลงไงอ่ะ จำดึงนะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เอไม่เอา
เกิดอะไรขึ้นครับเท่
ได้ยินก่อนที่เอจะหยุดอ่ะมันเป็นเสียงเดียวกัน
เสียงอะไรครับเท่
เหมือนอยู่ปากอ่ะ
ลมพัดผ้าม่านเปล่า
ไม่มีไม่ได้มาจากผ้าม่าน
เท่ขึ้นมาชั้นกลางเลยครับ ลอดวางขาเลยครับมองขึ้นมาข้างบนบันไดแล้วมองไปรอบๆทั่วๆเลยครับ
ทั่วแล้วครับ
อีกทางหนึ่งเลยครับกลับด้านแล้วมองลอดวางขาครับ
ครับไม่มีครับปวดหัว
โอเคที่เข้ามาก่อนครับ
บอกว่าเสียงผิวปาก
ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงกันเลยเหรอ
มันมีเสียงแบบวิว
ได้ยินผมได้ยิน
ได้ยินปะเสียงสูงๆอ่ะ
วิววิววิว
เนี่ยได้ยินว่าสูงอ่ะเนี่ยเอาเลยคน
ขนลุกเลย มันเป็นเสียงสูงอ่ะผมไม่รู้ว่าผิวปากหรือ
วิววิว
เออใช่ใช่ใช่เสียง
เปล่า
มันเป็นเสียงผ้าม่านนะฮะที่มีลมออก
จากบ้านเลย
ประมาณ
มา
ประมาณนี้ไม่ใช่พี่ไม่น่าใช่เลย
นี้
ไม่ได้มาจากบ้าน
เสียงประมาณนี้เสียงประมาณ
ใช่ใช่เสียงอย่างนี้เลย
เขาได้ยินเสียงประมาณนี้
เนี่ยขนลุกเลยเนี่ย
ไอ้ลมเสียงเนี่ยมันจะเป็นลมที่แบบผ่านอะไรเล็กๆใช่ป่ะซึ่งเท่อยู่ในที่ที่ค่อนข้างโล่งเว้ย
ใช่ใช่
เออ
ซึ่งถ้าสมมติเสียงจะเกิดอะที่ของท็อปยังมีโอกาสมากกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะตามหลักวิทยาศาสตร์หรือยังไง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ
รักท้อง
รับชมแต่ที่ก้มดูไม่เห็นอะไรเลยนะ
ไม่เห็นตอนก้มไม่น่ากลัวเท่าตอนที่กำลังไล่ลงมาตอนลูดลงมาตั้งแต่อันแรกเลยตั้งแต่ขั้นแรกเลย
โอเคครับเท่มันเหลืออีกภารกิจห้องหนึ่งนะฮะคือห้องสุดท้ายของเท่แหละ
ซึ่งภารกิจเท่โหด
ไหวไหม
ไหว
ทั้งที่แบบว่าทั้งเวลาตี 3ทั้งแบบว่าเป็นการเล่นคนเดียวกับแรงๆทั้งหมดตี 3พอดีเป๊ะค่ะตอนเนี้ย
เป๊ะเลย
เนี่ย
ทำไมตีสามทำไมล่ะครับ
มาเราเริ่มภารกิจกันเลยเท่ครับจุดธูปหนึ่งดอกครับแล้วก็ปักธูประวางไว้ตรงพานสีทองเลยครับผม เอาธูปอะไรขึ้นมาไว้ข้างบนพานสีทองที่ตั้งอยู่นะครับจะได้ไม่เดินเหยียบโอเคครับ
เท่บอกเขาว่าเรามาเล่นซ่อนแอบกัน
เรามาเล่นซ่อนแอบกัน
เดี๋ยวเราเป็นคนหาเธอเป็นคนซ่อนนะ
เดี๋ยวเราเป็นคนหาเธอเป็นคนซ่อนนะ
เรานับ1 ถึง 100รีบไปซ่อนนะ
เรานับ1 ถึง 100รีบไปซ่อนนะ
เท่หันหลังปิดตาแล้วก็แบบไปที่ตู้ปิดตาที่ตู้ค่ะตู้ข้างหลังเท่โอเคเท่นับ1
โอเค
ถึง 100เลยค่ะ
1 2 3 4 5 95 96 97 98 99 100
หาเลยค่ะ
ทั่วๆห้องเลยครับ
คอยถามด้วยว่าอยู่ตรงไหนนะอยู่นี่หรือเปล่าอะไร เท่ถามหน่อยแบบอยู่ไหนนะ
อยู่ไหนนะ หายากจังเลย
เท่แบบหาตามของแล้วก็แบบไปจะเอของหน่อยค่ะ อะไรเท่
เกิดอะไรขึ้นครับ
ว้าว สั่งนาฬิกาไม่ไหวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไป
เท่ถามบ่อยๆเลยอยู่นี่หรือเปล่าน่าจะเออะไรอย่างเงี้ย
เออเรามันตีอ่ะ
มันแขวนขยับเหรอ
ใช่
แอร์หรือเปล่า
ดูไม่กล้าเดิน
อะไรเท่
ข้างใต้แบบการเคลื่อนไหวคือเราเห็นแค่แบบระยะสายตาใช่ไหมแต่พอก้มข้างใต้มันแบบ มันเหมือนเคลื่อนไหวอ่ะ ไม่กล้าเดินไปทางไหนเลยอ่ะ
หาต่อเลยเท่
เดินไปเลยครับ
อยู่ในกล่องหรือเปล่า จะเอ๋ ไหน
บอกไปเลยออกมาให้จับซะดี
ออกมาให้จับซะดี อยู่ไหนนะอยู่ในกล่องหรือเปล่า อยู่ในโต๊ะปิงปองหรือเปล่า
ๆเท่แบบจะเอ๋อะแล้วก็ก้มมองใต้หว่างขาตอนจะเอ๋
จ๊ะเอ๋
อะไรเท่
ผมมองสายไม่เห็นอ่ะ
มองไม่เห็นสารตอนก้มเหรอ
ขออีกทีครับเช็คดีๆครับ
นะเอก
อีกระยะหนึ่งครับก้มดูครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ที่มองไม่เห็น
ไหนเท่ลองมองจากไกลๆดิเมื่อกี้มาจะใกล้ไปหรือเปล่า
ขนลุกอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับเท่
ยังไม่อยากพูดไปแต่ เห็น
ฮะ
นี่ที่อาจจะแบบก้มแบบต่ำเกินมั้งเมื่อกี้
สารเห็นสารแล้วใช่ไหม
เห็นสระแล้วใช่ไหมครับย้ายไปก้มอีกฝั่งหนึ่งครับตรงของผ้าเยอะครับระหว่างขาฝั่งนั้น
เจ๊
เห็นอะไรไหมฮะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ที่ช่วยเข้าไปตรงแอร์ได้ไหมครับเราไปส่องแถวนั้นครับ วางขาแถวนั้น
อะไรเท่
อะไรครับพี่
ไม่รู้ได้รู้สึกตรงนี้มัน ไม่รู้ดิเอก
ไหวไหมฮะตรงนี้เป็นจุดที่
เนี่ยไม่เหมือนเนี่ยพอจะทำจริงแบบ ขนลุกมากอ่ะ
ไหวไหมเท่
โอ้ยขนลุกอ่ะ
ถ้าเท่ไหวไปตรงแอร์ได้ไหมครับตรงข้างในเลยอ่ะแล้วลอดวางขาดูได้ไหมฮะตรงโซนนั้น
มองกลับมาตรงนี้เหรอมองกลับมาตรงตู้ปะ
ใช่มองกลับมากับตรงตู้ครับ
ไม่รู้ว่าเอกไม่ไหว ไม่รู้ว่าไม่ไหว ไม่รู้ว่าไม่ไหว เนี่ยนึงนะ
อะไรอ่ะ
ขาตั้งกล้องใช้หมดแล้วป่ะ
ใช้หมดแล้ว
ให้ทำอะไรนะเมื่อกี้ลืมแล้ว
เทพบอกไปว่าแบบงั้นเราเลิกเล่นแล้วนะเรายอมแพ้
งั้นเราเลิกเล่นนะเรายอมแพ้
ไปแล้วนะไม่ต้องตามมา
ไปแล้วนะไม่ต้องตามมา
โอเคเทพมาเลย
ครับ เดี๋ยวทอเท่กับ้โกหน่อย
เย ผู้กล้าผู้กล้า
ลูก้ามาแล้ว
อ่ะให้โกเล่า
เหงื่อออกเยอะมาก
แน่นไปหมดเลยครับเวลาพอเข้ามาข้างหน้าตรงประตูปกติกระจกมันลั่นบ่อยปะ
ลั่นในที่นี้คือยังไงฮะ
แก๊กแก๊กแก๊กผมไม่รู้มันคือกระจกลั่นหรือเปล่าหรืออะไรได้ยินตรงนั้นแล้วก็เวลาพี่เท่เดินเข้าไปข้างในจะเริ่มแน่นแล้วแบบว่าเริ่มหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยจุดเดิมเลยพี่
จุดที่เราไปดูใช่ไหม
คือพอพี่เท่เดินเข้าไปปุ๊บผมก็จะรู้เลยว่าพี่เท่เดินเข้าไปแบบนั้นผมก็จะคอยแง้มๆหัวดูนิดนึง
ก่อนเข้าไปอ่ะตอนนี้ที่เองไม่พูดเล่นซ่อนแอบอย่างเงี้ยรู้สึกปกติไหม
ตอนแรกยังปกติอยู่
แต่พอคำไหนที่เท่พูดแล้วมันแบบทำให้เราแบบ เครียดขึ้นมาเลย
มันรู้สึกแค่ตอนเวลาเดินไปตรงจุดนั้นพอจุดนั้นปุ๊บ
อ๋อไปจุดนั้น
มันเหมือนขนลุกพร้อมกันอ่ะพอพี่เท่บอกว่าผมขนลุกผมก็ปุ๊บขึ้นมาแล้วผมแบบมันพูดอะไรไม่ได้อ่ะ
เออ
จุดเดียวกันใช่ไหมเพราะว่าเห็นเงาดำในมอนิเตอร์ด้วย
จุดที่เท่กลัวคือ
เงา ที่เท่จะบอกคือเงา
อ่ะเดี๋ยวใช่คือพี่หมูแดงเห็นเงาในมอนิเตอร์ผมไม่เห็น
อ่ะเท่เห็นจุดไหน
จุดไหน
เท่ตรงศาล
พี่หมูแดงเห็นตรงไหน
ของ ตรงไหน
ตรงที่เดียวกันเลย
แถวๆนั้นแหละ
นี่ก็เห็นเนาะ
บรรลุเลยครับมาแล้ว
ขนลุกจริง
ตั้งแต่เล่นมาทุกห้องห้องไหนเดือดสุด
ห้องนี้แหละแต่ว่าถ้าขอชามอ่ะผมว่าถ้าแบบถ้าดูเด็กกว่านี้ผมว่าน่าก็จะเอาเรื่องเหมือนกัน
คือนานกว่านี้ใช่ไหม
โอ้ก็ยังเป็นสองห้องเดิมที่ครองแชมป์นะคะทุกคน <laughs> จัดอันดับ
อ่ะเดี๋ยวฟังเท่ก่อนเท่เล่าเลยครับ
ตอนจุดเดี๋ยวทูบดับก่อนเป็นไรวะคืออะไรที่ทูบดับเองอ่ะ
ทูบดับเองด้วย
ใช่ทุกแบบ
คือดับก่อนที่มันหมด
คือ
ผมรู้แล้วแต่ว่าผมไม่ได้บอก
ก้าน
เทพมาเอานี่โกให้เทพไปดับทูบเทพบอกเอาดับแล้ว
ทูบดับในที่นี้คืออะไรฮะ
หมายถึงอะไร
ถ้าทูบดับเนี่ยก็คือเหมือนในความคิดผมนะผมว่าเขาน่าจะแบบเลิกเล่นอ่ะแต่ว่าเราสามารถไปจุดเล่นต่อได้
เหมือนเขาไม่อยากเล่นกับเราแต่เรา
ใช่ใช่ใช่
พอด
หยุดโอเคไม่อยากเล่นกับเรา
คือพอขึ้นไปก็จุดธูปอะไรเสร็จก็โอเค วางธูปเสร็จก็มองไปรอบๆสตาร์ทตรงที่ตรงหน้าศาลแค่นั้นแหละแต่เราก็พยายามยังไม่ไปโฟกัสอะไรมากแล้วก็หาตามเสื้อผ้าตามที่เราคิดไว้ในหัวแล้วก็หาตามเสื้อผ้าก่อนพอเรามองต่ำอ่ะมองต่ำตรงแอร์จะอะไรข้างล่างเหมือนมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาได้ยินเสียงใช่ได้ยินเสียงแก๊ส
แก๊กใช่ไหม
นี่เสียงแก๊กเลยเหรอ
ได้ยินเสียงแก๊กถึงถาม
ขาตั้งกล้องใช้หมดยังเพราะว่านี่คือเสียงขาตั้งกล้องเวลาเอาไฟไปเอาขาไปเก็บ ไม่รู้ว่าไม่ไหว ก็โอเคก็เอกก็ให้หาใจเอไอ้ทีมก็ให้หาใจเออะไรไปเรื่อยรอบก็จะพยายามเลี่ยงมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่ไม่ได้กล้องใหญ่กว้างอ่ะไอ้กล้องอีกฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งเนี้ยอึดอัดตั้งทั้งแถบเลยแถบราวเสื้อผ้าทั้งแถบเลยยันโค้งมายันเนี่ยโค้งมายันนี่เลยแค่นี้แค่สารแค่สิ่ง
อ่าฝาก
หมด
ก้มแล้วไม่เห็นสารคืออะไรคือเท่ก้มหลายรอบมาก
ก้มแล้วไม่เห็นศาล ใช่เช็ค
แล้วไม่เห็นสักที
คือก้มจนอยากรู้อ่ะจนแบบไม่กลัวจนอยากรู้ที่ก้มที่เอาเก้าอี้มาตั้งแล้วก้มอ่ะคือแบบถ้าสังเกตเท่จะมองก่อนเท่จะจำภาพไว้ก่อนแล้วได้ก้มแล้วเท่ไม่เห็นศาลสองสามรอบแล้วเท่เอาเก้าอี้มาต่ออ่ะ
แล้วสุดท้ายเห็นใช่ไหม
เห็นแค่ยอดเห็นเป็นยอดนะแต่สูงนะแต่เก้าอี้สูงนะถ้าเห็นมันต้องเห็นเนี่ย
ต้นสารไม่เห็นเห็นแค่ตรงยอด
ไม่ เป็นยอดตรง
ภาพเหมือนมีอะไรบังหรือว่าอะไรยังไง
เป็นสีเทา
ใช่ไอถุงที่เท่ยกออกไปหรือเปล่า
เท่เอาออกไปแล้วเท่เลยไปเอาออกไง
เออเรามีจังหวะที่เท่
อ๋อ
ถ้าเราเห็นปลายยอดแล้วเราควรจะเห็น
เห็นตัวเออ
เราถ้าเราออกแล้วเราควรจะเห็นแต่เราไม่เห็นคนลุกเยอะเนี่ย
เที่ยของลุกไม่อยู่เลยจริงๆดูดิครับ
แบบมัน
โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่เราได้พิสูจน์กัน4ห้องครบหมดเวลาไปโอ้โหทุกคนเกือบตี
ตีสี่
4เลยนะฮะขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วโอ้โหทีมงานที่รอดูกันเต็มเลยครับวันนี้ก็ดูดิครับอยากจะบอกว่าที่เขาไม่กลับเขาอยากดูเหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะคลิปนี้บอกเลยว่าทำเพื่อแฟนคลับที่ขอเข้ามาเยอะมากว่าอยากให้มีการพิสูจน์ EP 2 และ EP นี้เป็นการพิสูจน์ที่แบบโหดมากทำเพื่อแฟนคลับจริงๆนะฮะเจอคลิปหน้าครับก็คงยังไม่ทำอีกยาวๆครับพักก่อนนะฮะพักก่อนแม่บอยเซอร์พักก่อนนะฮะตอนนี้นะฮะต้องพักแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวไปขอขมากันดีกว่าครับทุกคน
ค่ะไป